ดูค่ะทุกคน อากาศหนาวจนน้ำแข็งน้ำค้างเกาะยอดหญ้า <laughs> ไปดูว่า โอ้ยดูสิโต๊ะมีแต่น้ำแข็งอ้ายหนาว หนาวจังเลยถุงทองยายหนาวจังเลยนู่นไปนู่นลูกยายจะถ่ายหญ้านู่นนู่นนู่นน้ำแข็งเกาะยอดหญ้าไปไป ไปนู่นไปออกกล้องให้หน่อยไปเร็ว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 มามามาว้าย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาหมาหนาวไม่เป็น โอ้ยดูสิตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งค่ะทุกคนดูสิคะเนี่ยน้ำแข็งเกาะยอดหญ้าอย่างนี้เลยที่ลิทโกค่ะบนหุบเขาบลูเมาน์เทนออสเตรเลียค่ะทุกคน คือหนาวมากกี่องศาไม่รู้เมื่อคืนไม่ได้เช็คค่ะแต่ตอนนี้ตื่นมาเจ็ดโมงครึ่งน้ำแข็งเกาะยอดหญ้าอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะว้ายหนาวมากค่ะหนาวมากเนี่ยค่ะแม่คะนิ้งค่ะทุกคนแม่คะนิ้งค่ะเห็นไหมคะว้ายดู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 บรรยากาศหุบเขาด้วยค่ะบรรยากาศหุบเขาเป็นอย่างนี้เลยอ๋อ